กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้นะครับ ตรงกับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้นะครับ กับผมก็มีข่าวสาร การเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วมนาข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด อำเภอในจังหวัดนี้นะครับ มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ นายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตอบกระทู้ถามของนายชัชวาลแพทยาไทย สสร้อยเอ็ด พรรคไทยสร้างไทย เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำบริเวณลำน้ำเสียวใหญ่ ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องจากชาวบ้านประสบปัญหาน้ำแล้งขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูกข้าวในช่วงฤดูแล้งและน้ำท่วมนาข้าวเสียหายในช่วงฤดูฝนนะครับ โดยนายอัคราชี้แจงว่าการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งกรมชลประทานต้องบริหารระบบแก้มลิงที่ขุดไว้ จะออกแบบการกระจายน้ำโดยใช้โซลาร์เซลล์ผันน้ำไปสู่บ่อขนาดกลางของกรมพัฒนาที่ดินและผันน้ำกระจายน้ำจากบ่อขนาดกลางลงบ่อจิ๋ว ส่วนหน้าแล้งก็ใช้โซลาร์เซลล์กระจายน้ำจากบ่อจิ๋วสู่แปลงเกษตรกรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการบรรเทาปัญหาภัยแล้งให้กับเกษตรกรนะครับ สำหรับการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานมีหลายโครงการในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นขุดลอกลำน้ำเต่าอ่างเก็บน้ำหนองบ่อรวมถึงโครงการผันน้ำชีสู่ลำน้ำเขียวใหญ่ ลำน้ำเสียวใหญ่สามารถรองรับปริมาณน้ำฝนได้แค่ สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือทำอย่างไร ให้ปริมาณน้ำฝนสะสมเป็น หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร เก็บไว้ให้ได้มากที่สุด นั่นก็คือกรมชลประทานมีนโยบายในการสำรวจพื้นที่สาธารณะที่สามารถทำแก้มลิงได้บรรจุเข้าไปในแต่ละแผนเร่งด่วนในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมโดยขุดแก้มลิงเพิ่มตลอดลำน้ำเสียวใหญ่นายอัครากล่าว และนอกจากนี้นายอัครายังได้กล่าวถึงเงินเยียวยาเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยทั้งเจ็ดอำเภอโดยเฉพาะอำเภอเกษตรวิสัยและอำเภอปทุมรัฐ วันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้โอนเงินเข้าบัญชีของสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ด และทางเกษตรจังหวัดจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบ ถือเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ และฝากบอกท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติไปถึงพี่น้องเกษตรกรว่าหลังปีใหม่ผมรัฐมนตรีอีกสองท่านจะลงไปเยี่ยมเกษตรกรในพื้นที่เพื่อถอดแบบและถกปัญหาในการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ นายอัครากล่าว ครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาว จังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดอำเภอนะครับ ที่จะได้รับเงินเยียวยาน้ำท่วมนาข้าว ใน ช่วงก่อนปีใหม่นี้นะครับครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังและถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ